นะแม่ได้ทำบุญหมด แม่จะเอาไปไหนตายแม่ก็ไม่ได้เอาไปเอาทำบุญดีกว่า
แม่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างพรุ่งนี้แม่กลับแม่ยังมานี่หรือเปล่า
ยังอยู่นี่นอน
เจอกันแม่จะบอกว่ากรรมแม่อยู่ตรงไหน กรรมแม่อยู่ตรงไหนพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันนะลักษมีอิคโดเดลิรี
โอเคครับเรียบร้อย
ทันตะวัน กล้องไปทางไหนแล้วก็หันไปทางไหนก็หันไปทางนั้น ไม่มีสัญญาเลย ปัดไปทางไหนก็หัน เดี๋ยวตากล้องจะปิดวาจา เอาแว่นไหมคุณกี้ อ้าวนั่งกวนน้อย
สายยาวมันมี
Yes,
อันตัวแกไปเอง
ครับผมไม่ดี
ทุกคนที่นั่ง
ได้ยัง ปัญญาเกิดปัญญาเกิด
ในนี้เลย
ไปทางนู้นไปทางนู้น เอาไปให้ข้างหลังถึงด้วย ให้ไปข้างหลังถึงด้วยข้างหลังข้างหลัง
ลอยได้ยัง ข้างล่างสาดเยอะมาก
ส่งไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใครหน่วยกล้าตายไปไหน ไปไหนก็
ที่จดหมายมา
ต้องทำไปแล้วครับ ครับ เดี๋ยวต่อได้เลย
ให้ส่งไปเรื่อยๆ
ของนัด มัดนี้
เดี๋ยวทำภาพให้ได้นะ สวยทุกคน
เอาสวยทุกคน
เดี๋ยวพอป่ะเรา พอไหม
หายากขอพรและมีเครื่องเซ่นไหว้พร้อมเป็นพิกัด แลกเปลี่ยนกันได้ไหม
ครบแล้วยังคะครบแล้วนะครบไหมฮะครบแล้วนะ
ใช้16ครับ16 เรียบร้อยแล้วขอก่อนที่
น้องพร น้องพร มานี่ก่อน มานี่
จะติดประจำการ
Ada mai
อันติตะเว อันติตะไว้อันตะวัดดีอันตะตะเวตะติตะเวแต่แปเวตะวัดติตะได้เด อันติตะตะติตะวัดติตะติติตะเตติตะวัดติอันติตะเวยัสสิ ยัสสิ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 อันเรือ ขอให้ท่านทั้งสาม ทรงพระเกษมสำราญเจ้าค่ะยัสสิ ยัสสิอันโรมัสสิอันโรปัตเน ให้ลูกหลานมาร่วมสร้างนะเจ้าค่ะอย่าเปิดยัสสิอันสิสติอันริสติอันโรมัสสิ
1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test.
เอาเทียนต่อข้างนอกก็ได้ เทียนจุดแล้วต่อข้างนอกก็ได้